爱你中国，
I love China รักจีนจัง
亲爱的母亲，我为你流泪，也为你自豪。我爱你中国。
สวัสดีชาวรักจีนจังทุกท่านที่กำลังเปิดดูคลิปนี้อยู่ค่ะเรื่องราวของคุณเฉินหลงในวันนี้ รวมถึงซูเปอร์สตาร์ท่านอื่นด้วยของเอเชียเราของฝั่งจีนฮ่องกงและไต้หวัน เป็นเรื่องของการพลาดบทบาทที่น่าเสียดายค่ะสำหรับชีวิตการเป็นนักแสดง ก่อนอื่นเลยนะคะ ขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมช่องนี้ด้วยสำหรับช่องรักจีนจัง ขอบคุณคอมเมนต์นะคะ ขอบคุณสำหรับทุกๆกำลังใจ ขอทุกคนดูแลรักษาสุขภาพ และขอพระเจ้าอวยพรค่ะ ทันทีที่คุณมิเชลโยนะคะตัดสินใจรับบทบาทอาเจค่ะที่ต้องผจญภัยไปในมิติคู่ขนาน ในหนังไซไฟแฟนตาซีเรื่อง Everything Everywhere All at Once คุณมิเชลโยนั้นได้ส่ง message ค่ะไปหาเพื่อนนักแสดง ที่เป็นเชื้อสายจีนด้วยกันคนหนึ่ง นั่นก็คือคุณเฉินหลง คุณมิเชลโยค่ะบอกว่าพี่เนี่ยแบบพลาดแล้วล่ะที่ปฏิเสธหนังเรื่องนี้ไป คือว่ากันว่าจริงๆแล้วนะคะ บทบาทในหนังเรื่องนี้นั้นผู้กำกับทั้งสองท่านได้เขียนขึ้นมาเพื่อให้คุณเฉินหลงนั้นแสดงนำโดยเฉพาะ แต่ว่าสุดท้ายแล้วค่ะ คุณเฉินหลงนั้นไม่ได้รับบทนี้ ก็เลยได้มีการเปลี่ยนแปลงค่ะ เปลี่ยนบทจากตัวละครชายให้กลายเป็นหญิง จนมาลงตัวที่คุณมิเชลโย และแทบจะกลายเป็นบทที่ดีที่สุดในชีวิตของคุณมิเชลโยไปเลย Everything Everywhere All at Once ค่ะกลายเป็นหนังที่เรียกได้ว่าพลิกล็อกแห่งปีทางด้านของ Screen Daily ค่ะก็มีรายงานกันด้วยว่าหนังเรื่องนี้ตอนนี้ก็กลายเป็นหนังที่ทำเงินทั่วโลกได้ดีที่สุดเรื่องใหม่ประจำค่ายหนังเล็กๆ อย่าง A24 คือแบบเป็นทางการเลยจากการที่เก็บสถิติในช่วงสัปดาห์ที่ผ่านมา โดยหนังสามารถทำยอดรวมไปได้ประมาณ 83.5 ล้านเหรียญจากการออกฉายทั่วโลกในระยะเวลาเกือบ 2 เดือนที่ผ่านมาค่ะ โดยสถิตินี้ก็แซงหน้า Hereditary นะคะกรรมพันธุ์นรกหนังเขย่าวขวัญอินดี้ในช่วงปี 2018 ที่ทางด้านของ A24 นั้นรับหน้าที่จัดจำหน่าย และเคยทำเงินทั่วโลกเอาไว้ที่ 80.2 ล้านเหรียญ แล้วก็ครองสถิติหนังทำเงินทั่วโลกได้ดีที่สุดของสตูดิโอนี้ยาวนานกว่า 4 ปีเต็ม แต่ว่าณเวลาบัดนี้ถูกซือเจนั้นแซงหน้าไปแล้วเรียบร้อย และยังมีโอกาสที่จะมุ่งหน้าไปสู่รายได้หลักร้อยล้านอีกด้วย เฉพาะในอเมริกาก็กวาดรายได้ไปกว่า 63 ล้านเหรียญแล้วค่ะ แล้วในช่วงปลายเดือนนี้ก็มี plan ที่จะไปฉายที่เซาท์อเมริกา เม็กซิโก บราซิลนะคะ เตรียมฉายในช่วงของวันที่ 23 มิถุนายนที่จะถึงนี้ส่วนฝรั่งเศส อิตาลี และญี่ปุ่นก็เป็นช่วงสิ้นเดือนนี้พอดี นี่ถือว่าเป็นผลงานชั้นยอดชั้นเยี่ยมนะคะ อีกผลงานหนึ่งสำหรับคุณมิเชลโย จนถึงขนาดคุณมิเชลโยเนี่ยต้องส่งข้อความไปบอกคุณเฉินหลงเลยนะคะ ต้องมี message ไปหาเลยบอกว่าโหที่ ไม่รับแสดงเรื่องนี้เนี่ยเป็นอะไรที่แบบน่าเสียดายมากจริงๆ เป็นอะไรที่พลาดมาก แต่ก็ต้องยอมรับนะคะว่าตั้งแต่มีชื่อเสียงและอยู่ในวงการบันเทิงมาเกินครึ่งศตวรรษเนี่ย คุณเฉินหลงต้องบอกปัดปฏิเสธบทดังๆไปแล้วน่าที่จะนับไม่ถ้วนเลยจริงๆ อย่างเมื่อตอนที่เริ่มรับงานหนังในฮอลลีวูดเป็นครั้งแรก คุณเฉินหลงเอลเคยปฏิเสธบทในหนังฟอร์มยักษ์อย่างเรื่องฤทธิ์คนมหากาฬ 4 แม้จะเป็นโอกาสที่จะทำให้เขาได้ร่วมงานกับซูเปอร์สตาร์ฮอลลีวูดนะคะในช่วงเวลานั้นอย่างคุณเมลกิฟสัน คือคุณเฉินหลงเนี่ยปฏิเสธไป สุดท้ายบทนั้นตกอยู่ที่คุณเจทลีหรือว่าคุณหลี่เลียงเจีย ซึ่งเหตุผลที่คุณเฉินหลงไม่ยอมรับเล่นหนังเรื่องนี้ก็ไม่มีอะไรมากค่ะ คือเพราะว่าคุณเฉินหลงนั้นไม่อยากจะแสดงเป็นตัวร้ายนั่นเอง ไม่ใช่เฉพาะคุณเฉินหลงเท่านั้นนะคะ คุณเจทลีเองก็เคยพลาดโอกาสในหนังดังๆไปแล้วหลายเรื่องเช่นเดียวกัน โดยครั้งหนึ่งค่ะคุณเจทลีถูกวางตัวให้แสดงเป็นพระเอกในหนังกำลังภายในเรื่องพยัคฆ์ระห่ำมังกรพยองโลก หรือว่า Crouching Tiger Hidden Dragon หนังที่ออกฉายในช่วงปี 2000 ซึ่งก็คงไม่ใช่เรื่องแปลกนะคะว่าคุณเจทลีถือว่าเป็นดารากังฟูที่ดังที่สุดในตอนนั้น แต่ก็ไม่รู้ยังไงเหมือนกันนะคะบทนี้กลับตกไปเป็นของคุณโจเหวินฟ้า ดาราที่แทบเรียกว่าไม่ค่อยจะถนัดในเรื่องของกังฟูเลย แต่สุดท้ายผู้กำกับก็ถือว่าเป็นการตัดสินใจที่ถูกต้อง แล้วหนังก็ประสบความสำเร็จแบบสุดๆ กลายเป็นตำนานหน้าหนึ่งของวงการหนังจีนไปเลย ตัวของคุณเจทลีเองก็คงไม่คิดอะไรมากนะคะ เพราะสุดท้ายเขายังมีหนังฮิตเรื่องอื่นออกมามากมายอยู่ดี แต่คนที่คงจะแอบผิดหวังนะคะก็คงจะเป็นคุณซูฉี เพราะจริงๆแล้วค่ะ เธอเป็นตัวเลือกแรกสำหรับการรับบทนางเอกของเรื่อง เพราะผู้กำกับอังลี่เนี่ยรู้สึกถูกใจในบุคลิกที่ดื้อดึงของคุณซูฉี ซึ่งมันตรงกับตัวละครในหนังเรื่องนี้ และช่วงนั้นคุณซูฉีก็มาแรงมากๆ ในวงการหนังตอนนั้นค่ะ เธอก็มีตารางทำงานที่ยุ่งอย่างมากๆเลย เธอรับงานหนังหลายเรื่องต่อเนื่องกัน และก็ทำให้เธอไม่สามารถมีเวลาที่จะมาแสดงหนังกำลังภายในเรื่องนี้ของคุณอังลี่ได้ สุดท้ายค่ะผู้กำกับอังลี่จึงตัดสินใจเลือกดาราหญิงหน้าใหม่ ก็คือคุณจางจืออี ตรงนี้ก็แนะนำมาโดยคุณจางอี้หมูนะคะ เพื่อนผู้กำกับด้วยกัน แล้วก็มีข่าวลือด้วยนะคะ ช่วงนั้นบอกว่าผู้จัดการส่วนตัวของคุณซูชิเนี่ยเป็นคนที่ปฏิเสธบทนี้เพราะว่าอยากให้คุณซูชินั้นรับงานโฆษณาที่มันได้เงินทันที ได้เงินแบบเห็นๆสุดท้ายค่ะมันกลายเป็นความพลาดอย่างที่สุด เพราะว่าบทนี้กลายเป็นบทที่ส่งให้คุณจางจืออีนั้นดังระดับโลก ซึ่งตัวคุณซูชิเองนะคะ ก็คงจะรู้สึกแย่กับเรื่องนี้เหมือนกัน แล้วก็มีข่าวว่าท้ายที่สุดแล้วนะคะ เธอยกเลิกสัญญากับผู้จัดการคนนั้นไปเลยค่ะ แต่ว่าคุณซูชิเองก็เป็นดาราที่มีฝีมือ ยังไงซะ งานแสดงดีๆ ก็ต้องวิ่งเข้ามาหา ในที่สุดเธอก็ได้โกอินเตอร์นะคะกับหนังแอคชั่นเรื่อง The Transporter ซึ่งประสบความสำเร็จอย่างมากเหมือนกัน และก็มีการสร้างภาคต่อออกมาด้วย สำหรับดาราในสายบู๊นะคะการถูกเปลี่ยนตัวปฏิเสธบทอะไรทำนองนี้คงเป็นเรื่องปกติอยู่แล้ว แต่ว่าบทเหล่านี้ส่วนใหญ่มักจะแทนกันได้ค่ะ อย่างหนังฮอลลีวูดเรื่อง Demolition Man ตำรวจมหาประลัย 032 ซึ่งเล่าเรื่องของตำรวจและก็โจรที่ตื่นขึ้นมาในโลกอนาคตหลังถูกแช่แข็งนะคะจำศาลนานอยู่หลายปี จริงๆแล้วนะคะคุณซิลเวสเตอร์ สตอลโลนก็อยากจะให้คุณเฉินหลงเนี่ยมารับบทนำเหมือนกัน ซึ่งด้วยเหตุผลเดิมๆนะคะคุณเฉินหลงก็ปฏิเสธไปค่ะ เพราะว่าไม่อยากจะเล่นบทแบบเป็นตัวร้าย สุดท้ายแล้วกลายเป็นว่าคุณเวสลีย์ สไนป์ได้บทนี้ไปแทน และนอกจากนั้นเขายังปฏิเสธนะคะบทหนังในเรื่อง Black Rain เพราะว่าไม่อยากจะเล่นเป็นตัวร้ายด้วยเช่นเดียวกันแถมหนังเรื่อง Black Rain ค่ะที่ไมเคิล ดักลาสแสดงนำหนังเรื่องนี้ยังอยากจะให้คุณเฉินหลงเนี่ยมาแสดงเป็นคนญี่ปุ่นด้วย ซึ่งเจ้าตัวคงจะไม่ค่อยอยากจะแสดงสักเท่าไหร่ เราจะเห็นได้ว่าคุณเฉินหลงเนี่ยมีจุดยืนมากๆเลยนะคะในการรับงาน คือมันเป็นเหตุผลที่คุณเฉินหลงนั้นไม่อยากเปิดตัวด้วยบทร้ายค่ะสำหรับในฮอลลีวูด เพราะเขาก็กลัวนะคะว่าคนดูชาวต่างชาติเนี่ยจะติดภาพเขา และอาจจะไม่สามารถกลับมาเป็นพระเอกในหนังฮอลลีวูดได้อีกนั่นเอง รวมถึงการปฏิเสธหนังค่ะ เรื่อง The One เดี่ยวมหาประลัย หนังไซไฟที่ผู้ได้รับบทตัวเอกต้องเล่นเป็นตัวละครจากพหุจักรวาล โดย The One นะคะได้บอกเล่าเรื่องราวการต่อสู้ของตัวละครจากจักรวาลคู่ขนาน ที่ต้องข้ามจักรวาลของตัวเองมาต่อสู้กัน โดยหนังเรื่องนี้ก็มีจุดขายตรงที่พระเอกนั้นต้องรับบททั้งตัวร้ายและตัวดี ก็มีเนื้อหาแปลกใหม่มากในตอนนั้น แต่ดูเหมือนว่าคุณเฉินหลงนั้นจะไม่อยากแสดงเป็นตัวร้ายจริงๆค่ะ ก็เลยปฏิเสธบทนี้ไป คุณเฉินหลงปฏิเสธหนังเรื่องนี้ไปนะคะ แต่ว่าคุณเจตลีนั้นก็รับแสดงหนังเรื่องนี้สองคนนี้จะสลับกันอยู่เรื่อยๆเลยค่ะ คุณเจตลีแล้วก็คุณเฉินหลง หนังเรื่องนี้ออกฉายในช่วงปี 2544 โดยผู้กำกับเจมส์วองค่ะ เรามาย้อนหลังกลับไปค่ะเรื่องราวของคุณเฉินหลงค่ะ กับโอกาสที่ได้รับบทที่คนอื่นปฏิเสธมาเหมือนกัน เป็นบทที่มีข่าวว่าจริงๆ แล้วเนี่ยผู้สร้างอยากได้คุณฟู่เซิง ซึ่งเป็นนักแสดงกังฟูที่ดังสุดๆในช่วงนั้น แต่ณเวลานั้นค่ะการมาแสดงบทแบบนี้เนี่ยคุณฟู่เซิงซึ่งถือว่าเป็นดาราที่ทำได้ดีทั้งบทตลก แล้วก็บทบู๊แต่ทางด้านของชอบราเดอร์ไม่ยอมปล่อยตัวคุณฟู่เซิง สุดท้ายแล้วคนทำหนังก็เลยหาคนอื่นมาแสดงแทน จนมาได้คุณเฉินหลงนะคะ แสดงในหนังเรื่องนี้คือไอ้หนุ่มพันมือ หนังที่เริ่มต้นตำนานความยิ่งใหญ่ของคุณเฉินหลง คือถ้าพลาดโอกาสนั้นไปนะชีวิตของคุณเฉินหลงคงจะไม่เป็นอย่างทุกวันนี้อย่างแน่นอน แล้วก็ตรงกันข้ามนะกับชีวิตของคุณฟู่เซิง ที่พลิกผันอย่างรุนแรงค่ะเขาได้รับบาดเจ็บจากการถ่ายทำหนังในช่วงของปี 1978 ถึงปี 1979 คืออยู่หลายครั้งเลย จนมีผลต่อความสามารถในการแสดงหนังกังฟูโดยตรง แม้ว่าสุดท้ายจะรักษาตัวกลับมาได้ แต่ก็ไม่สามารถแสดงบทบู๊ได้เต็มที่เหมือนเดิมอีกครั้งหนึ่ง จนในช่วงปี 1983 คุณฟู่เซิงกลับต้องมาเสียชีวิตด้วยอุบัติเหตุทางรถยนต์ ในขณะที่คุณเฉินหลงนั้นได้ก้าวไปสู่การเป็นดาราอันดับหนึ่งแห่งฮ่องกง นั่นก็เป็นเรื่องราวของคุณเฉินหลงนะคะ แล้วก็เหล่าบรรดาซูเปอร์สตาร์ฝั่งเอเชียของเรา เรื่องราวของการพลาดบทบาทที่น่าเสียดาย ขอขอบคุณข้อมูลดีๆด้วยนะคะ จากฟ้าธานีค่ะ ในผู้จัดการออนไลน์ เป็นเรื่องราวที่ดีมากจริงๆ และขอบคุณทุกท่านสำหรับการติดตามรับชมคลิปนี้ ขอพระเจ้าอวยพรแล้วกลับมาเจอกันใหม่ สวัสดีค่ะ